สวัสดีครับผมชื่อภูนะครับหรือว่าเรียกว่า MaraPukBung ก็ได้วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันนะครับกับใน map YBA หรือว่า Your bizarre adventure นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาปักไอ้ Lucky Arrow นะที่ผมดองมาไว้เป็นปีเอ้าพ่อตาย อ๋อผมต้องอัพก่อนนะเดี๋ยวอัพแป๊บ ทำไงอ่ะ ฮะ อ๋ออันผิดอันนี้ การที่เราจะอัพได้เราต้องเอาไอ้นี้ให้ตันก่อนนะ เรียบร้อย มาเรากดโน่ไปก่อนมาปักนะครับว่าจะได้ใช้นี่อะไรนะถ้าได้กากกากกากก็ ออกเกมนะแค่นั้นแหละ อันนี้ก็คือที่ผมลองไว้เป็นปีนะ อะไรอ่ะ ผมต้องเรียกออกมา เอาเฮ้ย เอากูโดน Stand บิดไอ้เหี้ย เอาโดน Stand บิดเฉยนะผู้ชม โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชม แม่งคนโง่เลย นี่ครับที่ผมได้ ก็ดูเอาเนาะ เนี่ยที่ผมได้แม่งโคตรโง่